สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องภูผาพาลุยสวนครับผม ต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับผมพี่น้อง อยู่กับสวนกล้วยหอมนะครับผมพี่น้องครับผม นี่ครับผม เห็นสะอาดสะอ้านอยู่จังซี่บ่แม่นเด้อครับเด้อ แต่งกาบใบครับผมพี่น้องนี่ บ่แม่นความผิดพลาดแนวใดหรอกครับผม แต่งกาบใบที่มันใบเหลืองใบแห้งใบไหม้เนาะครับเนาะ เห็นอยู่ลักษณะแบบนี้ครับผม แนมเบิ่งสะอาดสะอ้านดีครับผมพี่น้อง สะอาดสะอ้านดีครับผม อยู่ในแปลงสวนกล้วยนะครับผม ท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมหลายๆแล้วครับเด้อ ทางสวนภูผาเองครับผม นี่ หลังจากวันแม่แห่งชาติผ่านไปนะครับผม เข้าสวน พาพี่น้องชมสวนกล้วยคือเก่าครับผม นี่นะครับผม กล้วยก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ครับผม นี่สะอาดสะอ้านดีครับผมพี่น้อง ห่อไปนำแน่แล้วครับผม เนี่ย มื้อนี้ลงทำงานสองคนครับผม กับเมียครับผม ลงทำงานสองคนครับผม นี่ครับผมพี่น้องเลย ถึงเวลาค่ำแล้วครับผมนี่ ออกมา 2 3 4 หวีแล้วครับผม เพราะว่ากล้วยช่วงนี้จะออกไล่ๆกันออกหลายนะครับผม พี่น้อง เดี๋ยวผมเอาเวลาทำงานมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมไปนำกันก่อนครับผมพี่น้อง เพราะว่าเวลาทำงานผมอาจจะบ่ได้ถ่ายแล้วครับเด้อพี่น้อง ต้องขออภัยครับผม เดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับผม เห็นเพื่อน FC เพื่อนเกษตรเพิ่นอยากเบิ่งในการค้ำกล้วยของผมนะครับผม นี่เลยครับผมพี่น้องนี่ ลักษณะของการค้ำนะครับผม จะมีช่องว่าง จะมีช่องว่างตรงนี่ครับผม เหมือนตัววีนะครับผมพี่น้องนี่ ช่องว่าง นี่ครับผม ช่องว่างที่จะให้ไม้ได้สอดขึ้นไปครับผม เสียบลงดินนะครับผม ตรงนี้จะเป็นฝังลงดินเลยครับผม พี่น้อง จะเป็นไม้ฝังลงดินก็คือ ผมจะใส่ไอ้เหล็กอันตันนะครับผม เป็นเหล็กแท่งตันของโรงสีนะครับผม มี มีได้ใส่งานอยู่ครับผม เหล็กตันของโรงสีแล้วผมจะให้ พี่น้องเบิ่งอยู่ครับผม ในการเสียบลงดินนะครับผมเป็นเหล็กตันนะครับผม เสียบลงดิน เพื่อให้ ได้ไม้เอาไม้ได้เสียบลงไปง่ายนะครับผม ในการค้ำกล้วยครับผม นี่ครับผมพี่น้องลักษณะของการค้ำกล้วยครับผม แล้วมันแล้วแต่ การใบนะครับผมพี่น้องแล้วแต่การใบมัน บางที่การใบ ออกมาขวางแน่กับตัดทิ้งได้เลยนะครับเด้อพี่น้องตัดทิ้งได้เลยครับผม ลักษณะเบิ่งของการใบมันนำครับผมพี่น้องถ้ามันกรีดมันหยังเขาตัดทิ้งได้เลยครับผม บ่จำเป็นต้องเลี้ยงไว้นะครับผมนี่ในส่วนตรงนี้ครับผมพี่น้อง มันก็แล้วแต่แต่ละต้นนะครับผม แล้วแต่ละต้น บางต้นบางอย่างก็นี่ครับผม บางที่ก็โดนไม้น้ำ ครับผมเพราะว่าต้นกล้วยมันตรงขึ้นไปแล้วครับเนาะ มันตรงขึ้นไปมันบ่ได้โค้งนะครับผมมันตรงขึ้นไปเขาก็เสียบไม้ก็ นี่ครับผมเสียบไม้ก็ตรงอยู่ เสียบไม้ก็ตรงอยู่ แต่ว่าโดนหวีกล้วยน้อยๆนึงครับผม ลักษณะการค้ำของผม เพราะว่าผมจะบ่ได้ค้ำเขาในนะครับผมพี่น้องนี่ คือเว้นระยะห่างของกัน หัวของไอ้ หน่อกล้วยน้ำครับผม มาเบิ่ง ค้ำต้นไม้ครับผม มันจะมี ครับผม จะมีช่องว่างให้เสียบไม้อยู่ครับผมพี่น้อง แล้วแต่เฮาจะ เลือกที่จะเสียบนะครับผมเพราะว่ามัน บอกว่าอะไรนะครับผมว่า ต้นกล้วยกับเป็นเครือกล้วยมันจะออก มาในรูปแบบ นะมาในรูปแบบใดนะครับผมพี่น้อง มันแล้วแต่การใบนะครับเนาะ บางที่การใบมันปิดเครือลงมานะครับผมพี่น้องมันปิดมันกรีดอันมันขวาง เครือลงมาก็มีครับผมพี่น้องในส่วนของกาบใบเนาะครับเนาะ ในส่วนของกาบใบครับผม เอาผมจะให้เบิ้งนี่ครับผม นี่ครับผมพี่น้องนี่ มันจะกรีดตรงจังสีครับผมพี่น้องนี่ มันจะกรีดอยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ หักได้เลยนะครับผมพี่น้องนี่หักออกได้เลย ไม่จำเป็นต้องเหลือไว้นะครับผมพี่น้องนี่ เพราะว่าเฮ็ดให้ วีกล้วย เฮ็ดให้วีกล้วย บ่งามครับผม ส่วนของตัวนี้ หักออกได้เลยเดี๋ยวผม จะเอาหักออกให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม เพราะว่าเอาไว้มันเกิดบ่เกิดผลนะครับผมพี่น้องนี่มันเฮ็ดให้ หวีกล้วย เสียทรงครับผม มันเห็นให้หวีกล้วยเสียทรงได้ เดี๋ยวผม เบิ่งลักษณะของการใบมันสิลงก่อน ถ้าเป็นไปได้ก็มัดไว้ได้เลยก็ได้ครับพี่น้อง หักขึ้นแล้วก็มัดไว้ได้เลยครับผม เดี๋ยวตรงนี้หักลงก่อนครับผมหักไว้ ให้มันนี่ก่อนครับผม นี่ครับผมพี่น้อง ในส่วนของกาบใบ เขาจะตัดทิ้งได้เลยหรือว่าเขาจะ มัดพยุงไว้ก็ได้ครับผมพี่น้อง ให้การกล้วยได้ เลี้ยงลำต้นก็ได้ครับผม ซ้ำมันสิแห้งลงมันก็ สร้าง พวกอาหารได้ครับผมพี่น้อง นี่เพียงแต่ว่ามันบ่กีด หวีกล้วยนะครับผมพี่น้องไม่กีดหวีกล้วย เพราะว่าหวีกล้วยอาจจะเสียทรงได้นะครับผม นั่นในเสียส่วนของอัน เปลือก มันนี่ครับผม เปลือกอัน ปี ออกได้เลยครับผม นี่ครับผม มองเบิ่งมันก็ สะอาดสะอ้านดีครับผมพี่น้อง ในส่วนตรงนี้ก็ เอาฟางมามัดไว้ครับผมพี่น้อง มัดพยุงไว้ก็ได้ ส่วนหักตรงนี้บ่เป็นหยังครับผมพี่น้อง บ่เกิดผลหยังหรอกครับผม เราจะตัดก็ได้หรือว่าจะ เอาไม้เอาฟางมามัดไว้ก็ได้ ครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผมพี่น้อง มันก็แล้วแต่ แต่ละต้นนะครับเนาะ ให้เครือลงมา พอเครือตกลงมาก็ เห็นแล้วครับผม นี่ ตรงนี้บ่เกิดผลดีนะครับพี่น้อง ให้หักออกไปทางไม้ครับผมพี่น้อง ในส่วนของอัน นี่ครับผมใบพัด ของอันเครือมันนี่ครับผม เพราะว่ามันจะ ช่วงที่มันยอดมันจะสุดมันจะออกปีมากนะครับผมมันจะมีใบตัวนี้ออกมา จะมีใบพัดออกมานำครับผมพี่น้องนี่ในส่วนตรงนี้เขา เอาหลีกไปไว้ทั้งไม้ครับผมพี่น้องหลีกไปไว้ทั้งหลังของ หลังเครือก็ได้ครับผม ในส่วนตรงนี้เนาะครับเนาะ เครือนี่มีอยู่ประมาณ6 หวีครับผมพี่น้อง1 2 3 4 5 6 6 หวีครับผม กับหวีข้างบนเนาะครับเนาะ กับหวีข้างบนครับผม ก็ได้เวลาตัดปลีแล้วครับผมพี่น้องนี่ได้เวลาตัดปลีแล้ว จะมีอยู่ประมาณ5 ข้อโดยประมาณนะครับผม ประมาณ5 ข้อโดยประมาณก็ตัด นะครับผมตัด อันปลีลงได้เลยครับผมแล้วก็ทำการหมายสี ครับผมทำการหมายสีไว้ลงวันที่ไว้ครับผมลงวันที่ไว้ กันลืมเนาะครับเนาะกันลืม เพราะว่า ระยะของการเลี้ยงเครือนี่อยู่ประมาณ45ขึ้นไปนะครับผม45ขึ้นไปถึง60วันหมดแล้วครับผม45วันขึ้นไปถึง60วันเนาะครับเนาะขึ้นอยู่กับ สภาพดิน น้ำอากาศ ต่างๆครับผม เพราะว่าธรรมชาติตกแต่งมากครับผมพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับ การดูแลและการให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม ในการค้ำกล้วยของผมก็ บอกเคล็ดลับไว้เป็นความรู้ให้พี่น้องได้ชมนะครับผม ไว้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณ ทุกเพื่อนเกษตรทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมและติดตามทางช่องครับผม ขอบคุณ หลายๆครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนครับผมทำงานต่อครับผมสวัสดีครับ